ครับขณะนี้ 10:13 น.นะครับ สาธุสาธุครับ ดอยหลวงเหลืออยู่14 กิโลนะครับเนี่ย ดอยหลวง หลักกิโลนี่ข้างหน้านี่เหลืออีกตั้งหลายกิโลนะครับมาเข้ามาข้างในนี่ บอกว่าดอยหลวงเหลืออยู่14 กิโล นะครับก็ดูไปตามหลักนะครับ ครับก็มี พระคุณเจ้า นะครับพระคุณเจ้าท่านมา
5 พรรษาครับ5 พรรษา
รอรับหลวงตานะครับ
5 พรรษา มาจากวัดไหนนอก
อ๋อพระธาตุแสงจันทร์
พระธาตุแสงจันทร์เนาะ
ไปโรงงาน
อาจารย์นั่งลง
ถ้า
ของ
อายุท่านจะน้อยกว่าแต่พรรษาท่านเยอะนะครับหลวงตาท่านก็จะกราบครับ
พึ่ง
อ๋อผมอยู่กับเนนครับ
อยู่กับเนน อยู่กับเนนไม่กี่รูปครับ
เนนสี่ลูก
เนน4 รูปครับอยู่กับเนน
เอาของไม่เท่าไหร่นะ
มาเร็วๆหน่อยเร็วหน่อยของนั่น
ท่านอยู่กับเนน เนน4 ลูก
อ๋อผมมีครับ
เนนเนาะเนนสี่รูปเนาะ เอาเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว หลวง ตาเพื่อให้เด้อ ผ้ามีผ้าไหม มีผ้าไหม กำลังไปเอาผ้าอยู่ครับ เอาเร็วเร็ว ไปเลยครับอยู่ในรถเดี๋ยวเว้ย
รถติดครับ เป็นกำลังใจให้หลวงตาครับ
เป็นกำลังใจให้หลวงตาเพิ่นว่าหันครับ
ครับ
เอาเร็วลูกเร็ว
อ๋อผมอยู่ เนี่ยครับหมู่บ้านเนี่ยครับอยู่เชียงแสนนี่แหละครับคนเหนือครับ
พระอาจารย์ครับขอหลวงตาเด้อครับผม ครับผม หลวงตาเขาจะไปจำวัดอยู่ดอยหลวงมื้อนี่ครับอยู่โรงเรียนมัธยม
พ่อถอดหมวกด้วยนะพ่อ
สาธุนะครับยกน้ำจับน้ำด้วยจับน้ำด้วยจับน้ำจับน้ำจับน้ำเวลาถวายยกน้ำ ยกเลยครับเวลาถวายยกได้ยกเลยนะครับยกได้ยกเลย นะครับ ยังวิ่ง จะพักระบอก เนี่ย ลืมหรือเคยมาทางนี้ หรือสังเกต
เขาก่อนหลวงตาเดินเส้นนี้ครับ
นี่ไงกู้ภัยเพิ่นบอกว่าเข้าก่อนมันย่างเส้นนี้ เมื่อปีก่อนคุณ ผมยังกลับอยู่นี่
ใช่ครับเราเดินย้อนกลับมาครับ
โอ้โห สะพอ จับไหนจับไหนจับน้ำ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 
จับน้ำก่อนครับหลวงตาท่าน
เอายกขึ้นยกขึ้น
หลวงตาท่านดูว่า เราท่านหัน ดูนะครับก็คือ
ตอนนั้นย่างมาทางนี้
เหมือนกับท่านคุ้นๆ
ตอนนี้ย่างไปทางนี้
เดินกลับครับ
อันนี้เราเดินกลับ
จำได้กู้ภัยมันจำได้อยู่นี่ ตอนนั้นย่างมาทางนี้บัดนี้ย่างไปทางนี้บัดนี้ บวกกันเลย
เดินเส้นเก่าครับหลวงตา
พอเห็นลุกขึ้นในบนย่างหันหลังหันหน้านะ
เดิน
อ๋อจำไปเบิดเลย ย่างจำได้เนี่ยมันขี่รถได้เนี่ยขี่รถเราไม่จำ ยกได้ยกนะครับยกไม่ได้ก็มือแตะนะครับเงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลย
หลวงตาท่านความจำดีมากนะครับใจจำ
ขออนุโมทนาสาธุทำเด้อ สาธุสาธุ ครับ
สาธุครับผม
ครับคุณยายนะ
สาธุครับ
อ๋อแม่ขายนี่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ
หลวงตาให้คุณยายท่านเอาผ้าออก
ให้หลวงปู่เป็นเจ้าภาพ บาทก็ได้บาทก็เพิ่มบอก
ม่วงบ่
อ๋อเบิดบาทเจ็ดนู้นน่ะ
อ๋อ
โอ้ย สุดท้ายมันสิครับอะไรจังไม่เพิ่นพิจารณา ได้ไปนี่ ตอนนี้ไปนี่ที่ได้ลายไปอยู่นี่ฮัน กล้วย
สาธุครับ
คิดว่าที่บวชก็ได้บุญแล้วที่จะบวช
นี่กำลังถวายน้ำหลวงตาแต่ไม่รู้ว่าท่านจะฉันไหมเพราะว่า อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้
นี่คือยังย่างอยู่มันเนื้อสารนั่นนี่
ของตะคม
ฮะ
ของ
สารไม่ไปเต๊ะหัวข้ามมา
นี่เจ้าของคนสาร ฮะ
ไม่กินน้ำบ่ กินน้ำบ่
กินน้ำกันเนี่ยคม กินน้ำกันไป นี่นะครับคือเจ้าของที่สารตะกร้าให้เจนีมาใส่
อ๋อแล้วโอ้เก่งจังเลย
น้ำถวายหลวงตา
เอาโทรศัพท์เสร็จยัง ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะกู้ชีพกู้ภัยจากสยามรวมใจปู่อินนะคะพี่ๆ กู้ชีพกู้ภัยของเรานะคะ แล้วก็คณะศรัทธาทุกคนทุกท่าน นะคะก็มี พี่ๆนะคะมาขนน้ำนะคะทีมกู้ชีพกู้ภัยนะคะมาขนน้ำ แล้วก็อำนวยความสะดวกนะคะทางการจราจรนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะคุณตำรวจคุณ พี่ๆกู้ชีพนะคะแล้วก็ทุกทีมหน่วยงานเลยนะคะอันนี้ สมาคมนะคะแสงธรรมนะคะการกุศลนะคะเชียงรายสมาคมแสงธรรมสาธารณะนะคะกุศล อำเภอดอยหลวงค่ะ ท่านก็ มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นร้อยตชดนะคะ สมองหมูก็อ่านตามรถเนาะอาสากู้ภัยแสงธรรมนะคะดอยหลวงนะคะ พี่ๆมูลนิธินะคะทุกคนทุกท่านเลยต้องขอขอบพระคุณทีมงานทุกคนทุกท่านนะคะมูลนิธิสยามเชียงรายนะคะ นี่เป็นมูลนิธิสยามเชียงราย ค่ะที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ทั้งญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะแล้วก็ศรัทธาทุกคนทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านนะคะ บรรยากาศฝนตก <laughs> ตกตลอดเส้นทางเลยนะคะวันนี้บรรยากาศฝนตกตลอดเส้นทางเลย สำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ